สวัสดีครับ ปลูกพอเพียงเลี้ยงพออิ่มวันนี้ จะมา ย้ายผักลงถาดปลูกครับ ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ นี่ครับผม อันนี้ก็ ตัดเองแต่งเอง อันนี้ผักตัวนี้ก็จะได้ สิบห้าวันแล้วครับผม ที่ผมจะ ทำการย้ายเพื่อไปปลูกครับ ทดแทนต้นที่เก็บออกไป อันนี้ครับราก รากเขาก็จะสวย อ่ะอันนี้ถือว่าไม่ยืดนะครับ แล้วก็ดึงแยกออกครับ อันนี้ก็เป็นกลางคืนอาจจะมืดหน่อยนะครับ จริงๆแล้วส่วนมากผมก็ ทำกลางคืน เพราะว่าการย้ายผักนี่ถ้าย้ายกลางคืนได้ก็ดี เย็นๆ เพราะมันจะ ทำให้ต้นไม้ไม่ช้ำมากครับ ก็คือหมายความว่ามันไม่โดนแดดครับ เดี๋ยวเราก็จะย้ายลง ตามบ่อปลูกบ่อเพาะ ที่จริงผมก็ทำไว้ตั้งหลาย อันนะครับ อันนี้ก็เวลา เลิกงานดึก ไม่ค่อยมีเวลา เอาลง การใส่ก็จะมีสองทีวิธีนะครับ ก็คือใส่ด้านตูด ถ้าใส่ด้านนี้ก็ จะ รากไม่ช้ำ แต่ต้นจะช้ำนิดนึง นี่ผมก็วาง ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใส่ เอารากลงเลยครับ ใส่ปุ๊บแล้วก็ กดไล่กด วิธีนี้ ก็ใช้ได้ ก็มีหลายวิธีนะครับผมแล้วแต่ใครถนัดนะครับ วางลงไปแล้วก็กด มีกดนิดนึงครับ แต่ถ้าเป็นโฟมที่ซื้อมาก็จะไม่เป็นหยักอย่างนี้นะครับ ส่วนของผมนี้ตัดเองเนี่ย ก็ใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็แตกก็ทิ้งไป ก็เลือกเอาใช้ที่มันดีๆ จริงๆ ถ้าทำกล่องตัวนี้จะถูกกว่านะครับ ถูกกว่าที่เราจะซื้ออันละสองบาท เพราะตัวนี้ผมซื้อแบบที่เป็นถาด เป็นถาดเขาเรียกถาดเพาะดิน ถาดดินที่เขาทำเป็นหลุมเป็นหลุมไว้ผมก็มาตัดเอา ก็ใช้ได้เหมือนกัน ตัดเป็นฉี่แฉก สวยมั่งไม่สวยมั่งเบี้ยวมั่งไม่เบี้ยวมั่ง ถ้ามีเวลาก็ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ก็ เป็นวิธีหนึ่งก็คือจริงๆผัก ก็ต้องรีบย้ายออกนะครับเพราะรากเนี่ย รากนี้จะจะออกเยอะแล้ว เหมือนกับรากจะตันนะครับรากจะไม่เดินแล้ว ถ้าเราไม่รีบย้ายออก จากเนี่ยเพราะรากมันเยอะ จะลองใส่ด้านตูด ใส่เข้าไปปุ๊บ ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะดูดีสวย รากไม่ช้ำต้นไม่ช้ำ โอเคนะครับ สิบห้าวันหรือ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด ก็ยังลงได้ครับก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าแต่ถ้าลงตอนเด็กๆก็ประมาณสัก สิบห้าวัน สิบสาม สิบสี่ สิบห้าวันนี้ก็จะดี ต้นนี้เขาก็จะได้รีบเหมือนกับจะได้โตมีโอกาสโต เพราะเราทิ้งไว้นานเนี่ยต้นก็จะแกนก็คือต้นที่ จะไม่ค่อยโต ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมที่ที่ใช้อยู่ประจำนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็เอาลองไปใช้นะครับ สวัสดีครับ